โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชา ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับ ทั้งหมดวันนี้ 49 คนนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นเรื่อง IPA chart นะครับ ก็คือว่า เกี่ยวกับการออกเสียงนะครับ ว่า สัญลักษณ์นี้ออกเสียงอะไรนะครับ แล้วการออกเสียงที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับ เราเรียนกันมาทั้งหมด 3 ครั้งติดต่อกันแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนจะเอาในส่วนตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ายังไม่เคยมาเจอกันเลยสักครั้งนะครับ ก็ลองปรับตัวนะครับ ดูว่าเรามีการเรียนการสอนยังไงเนาะ โอเค แล้วก็
เพื่อนแป๊บนึงนะครับ
ครับ แล้วก็นะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำแบบฝึกหัดเลยนะครับ มีนะ เดี๋ยวครูกำลังจะเริ่มเช็คชื่อแล้วนะครับ แบบฝึกหัดที่ครูให้ไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ นะ วันนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆ บอกเลยนะครับ จะเป็นเรื่องง่ายๆ ที่บางคนรู้แล้ว บางคนยังไม่รู้นะครับ เป็นเรื่องเก็บตก เล็กๆน้อยๆสำหรับนักเรียนนะครับ นะ แชร์หน้าจอให้ดูก่อน ครูจะไม่พูดเองนะครับวันนี้ จะให้คุณครูเขาพูดให้ เห็นหน้าจอครูหรือยังครับ ขึ้นเป็นอะไรครับตอนนี้
เห็นแล้วค่ะ
เป็น YouTube ใช่ไหมครับ
ขึ้นไป ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค ตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดี ตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ
ได้ยินค่ะ เห็นแล้วค่ะ
เขาบอกว่าวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.6 เรื่อง greeting นะครับ เรื่องการ นะครับ ทักทายนะครับ นะ
Hi everyone, my name is Jiraporn Chupinit. You about ก่อนนะคะ
ลองดูนะครับ
จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 บอกคำหรือประโยคเกี่ยวกับการทักทายและการสนทนาสอบถามทุกสุขได้ถูกต้อง
ทำไมถึงเรียนต้องนี้เรื่องนี้นะครับ
2. เขียนคำทักทายหรือประโยคสนทนาสอบถามทุกสุขตามสถานการณ์
ทำไมเสียงเบาจังครับ
เสียง
เสียง
ต่างๆ
เบาจังเลย
มันเบาครับ
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวครูพูดให้
Before learning.
เขาบอกว่า อันที่หนึ่งนะครับทำไมต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ ใครเข้ามาใหม่ปิดไมค์ด้วยครับ นะเขาบอกว่า
Hello.
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
ยังไม่ได้พูดครับ เดี๋ยวคุณดูก่อนใครยังไม่ปิดไมค์ เอสซอยตันนะครับ ปิดไมค์ไปก่อน ยังไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
โอ้ยปิดไมค์
เอส ไปไหนอ่ะน่ะเรียนมาน่ะ
เรียนหรือเข้าเกม
ไม่นั่งเล่นเกมแล้วมั้ง
ไม่ได้ลงไหม ไม่บอกแล้ว ลดให้ ในฐานะที่เป็นพี่เหลือ5ก็พอ ทำยังไงอย่างนี้เหรอยังไงนะยังไงนะ
มันมีการเตะออกจากกลุ่มไหมเนี่ย
บล็อกเลย บล็อกเลยครับบล็อกไปเลย มันมีแต่บล็อกกับเมื่อกี้ค่ะครู
ไม่ใช่อันนี้เป็นของครูบล็อกเอง
ครูค่ะแบตหนูจะหมดแล้วค่ะแบตหนูเหลือ5
เวลาเรียนไม่นั่นมาก่อนนะครับเขาบอกว่าทำไมถึงต้องเรียนเรื่องนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง อยากให้รู้เกี่ยวกับการทักทาย อันที่สองเขียนคำทักทายเป็นนะสรุปก็เอา
นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนลงในสมุด
นะ มันมีแบบทดสอบ
วิดีโอ
นะคะ
ก่อนเรียน 5
ไว้ให้หนูด้วยนะคะแบตหนูหมด
Are you ready?
ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ตอบพร้อมกันครับตอบข้ออะไร ตอบข้ออะไรครับ
สองค่ะสามหรือเปล่าครับ
สอง ข้อสองครับ
ค่ะ สองค่ะ
สองครับ
ถูกต้องครับข้อสอง
สองครับ สองสองสอง
สบายดีไหมHow
สอง
are you สบายดีไหมนะครับตอบข้อสอง fine thank you นะครับสบายดี
จดนะ
แล้วต้องจดไหมคะ
สบายง่ายๆเนาะ ไม่ต้องโจทย์ครับไม่ต้องโจทย์ง่ายๆสบาย
จดไหม
ไม่ต้องโจทย์นะสบายปล่อยไปเลยยาวๆ
โอเคค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับผ่าน ข้อที่สอง ง่ายๆนะครับ ตอบอะไรครับ
ทุกข้อค่ะ
ตอบอะไรครับ
สองครับสอง
ข้อห้าครับ
Number three.
สี่ปะคะ
ตอบอะไรครับ
หนึ่งสองสาม
สามเปล่าครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับ
โอ้โหโคตรง่ายเลยข้อนี้ เอาห้องหนึ่งตอบมาบ้างดิ
สามเปล่าครับ
ข้อห้าครับ
ไอชาว
ข้อสอง
ข้อสาม
มันตอบได้ทุกข้อเลยอะค่ะ
ข้อหนึ่ง ตอบได้ทุก
สาม
ข้อสาม
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
เฉล
ข้อสาม
ย เฉลย เฉลยฟัง
ข้อหนึ่งหนึ่งข้อหนึ่ง
เฉลย เวลาเขาบอก good morning เราก็ต้องตอบรับ good morning ตอบข้อหนึ่งครับ นะ เขาบอก good morning เราก็ตอบรับ
เย้
good morning นะครับไอ้พวกตอบข้อสองสามสี่ผิดหมดนะครับ นะ
Easy
เออ ง่ายมาก ง่ายมากนะครับ บอก good morning เราก็ต้อง good morning กับเขา
Number three.
ข้อสามนะครับ ดูข้อสาม ตอบอะไรครับ
ข้อสามครับ
สาม ข้อสามครับ
ข้อสาม
ถูกต้องครับ
ครับข้อสอง
สาม
ถูกต้อง
สาม
สามค่ะ
ข้อสาม Hello Susan ก็ตอบ
สามครับ
Hello Linda
เย
เย้
้
ถูกต้อง ไปต่อ ไปต่อนะครับ ไปต่อ
เดี๋ยว1 ชั่วโมงใช่ไหมปุ๊
แบตยังเหลือเฟือครับครู
ดูซิดูซิดูซิ
คือได้ 32 พิกเกิลโก เด
แฮทอม
ไม่ใช่
พีเตอร์กูส
The last one, number five.
สองปะคะ
ตอบข้ออะไรครับ ห้องหนึ่งตอบมาบ้าง
สองค่ะ สอง ค่ะขอตอบมาค่ะสอง
ห้องห้าตอบมา
ข้อสองครับครู ข้อสองครับครู เหลือห้า
ข้อสอง
ตอบข้อสองนะครับ ทำไมถึงตอบข้อสอง
สอง เย
ทำไมถึงตอบข้อส้องอ่ะฟังก่อน ฟังก่อน
เย
เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถาม
้
ถามว่าสบายดีไหมนั่นเองนะครับ How are you doing ตรงนี้นะครับ Pretty good แปลว่าดีมากนะครับ
เยชู
ขอบคุณ แล้วคุณล่ะ Oh not too bad แปลว่าก็ไม่เลวนะ นะ โอเค ไปต่อข้อสุดท้าย
เปิดกล่องมั้ยเปิดกล่อง
อย่างปิดไมค์ก่อน ข้อสุดท้ายแล้ว
The last one, number five.
ไอโอ
ลูกเปิดเปิดกล้องมาไหม
ไม่
เป็นเล็กเพื่อนฝาก
เสียงคือใครอ่ะครู
เสียงใคร เดี๋ยวดูแป๊บ ปิดไมค์ไปก่อน ตอบอะไรครับข้อนี้
ข้อสามค่ะ
ครูครับผมขอเข้าใหม่นะครับภาพผมเบลอ
ข้อสามครับ ข้อสาม
ถูกต้องครับ
ข้อสามค่ะ
ใครตอบข้อ3ถูกต้องเก่งมาก
ข้อสาม
เพราะเป็นการทักทายก่อนแล้วค่อยถามประโยคสบายดีไหม
ผู้สวย
นะครับ นะ
ห้องผมเงียบมากเลยครับครู
เออ
T I N G
เขาบอกว่า
เป็นสิ่งที่ชาวต่าง
greeting นะครับ เป็นการทักทาย เป็นอารยธรรมที่งดงามของมวลมนุษยชาติ ก็คือการทักทายนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย
แบบถามเลยคือแบบว่าไม่เป็นไรขึ้นเลยค่ะหนูไม่ได้เรียนมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วบีคือของพรพัฒน์นะคะ
กูไม่กล้าพูด
กูจะพูดเนี่ยคือแต่ว่าคือพ่อแต่พ่อเรียนพ่อ
ปิดไมค์ก่อนไหม
ใจเย็นใจเย็น
คือพ่อ
มึงปิดไมค์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดไมค์ยังไม่ได้ให้เปิดไมค์เลย
โอ้โหคำด่ามาเต็มเลยครับเมื่อกี้
เนี่ยครูหนูไม่อยากเรียนรวมอ่ะ
ใช่ พวกห้องหนึ่งเขาไม่อยากจะเรียนรวมกับห้องอื่นแล้วนะบอกให้
ใช่ใช่ใช่ครูใช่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 
มันดังกันนะครู
ใช่ แล้วครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะถ้างั้นนะพวกห้องหนึ่งเขาเรียนสดทุกวันเลยนะ
โนค่ะ
นะครับ เขาบอกว่า greeting เนี่ยเป็นการทักทายนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะทักทายว่ายังไง ใครรู้บ้าง ภาษาไทย
สวัสดี
ถูกต้อง สวัสดีนั่นเอง ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็มีหลายคำเนาะ hello hi good morning อะไรเนี่ยใช่หมดนะครับ นะ เขาบอกว่า
แล้วฮัลโหลล่ะครับ
ใช่ก็ใช่ไง นะ เป็นการทักทายนะครับ มันจะแตกต่างออกไป ถ้าต่าง ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยกับประเทศฟิลิปปินส์ก็ต่างกันใช่ไหมนะครับ
ต่อเลยครับ
ชาติควรเรียนรู้เป็นอันดับแรก เพราะ
เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ
นักเรียนมา สวัสดี
ต้องเรียนรู้นะ มีคำที่ง่ายๆสุดเลย Hi hello hey hey นี่ใช้กับเพื่อนที่สนิทกันนะครับ เหมือนให้นั่นเอง ให้ก็ถ้าก็เป็นการทักทายนะครับ hello กับคนไม่รู้จักเนาะ อันนี้เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ Hi hello hey เนี่ย แต่ hey เนี่ยมันสนิทเกินไปแบบเพื่อนเล่นหัวอะไรเงี้ย นะ
เป็นคำทักทายที่ไม่เป็น Hello Mary Hello Joe
เขาบอกว่าถ้าเราจะทักทายกันนะครับ Hello Mary นะครับ
เขาพูดว่าอะไรครับ
Hello Mary กับ Hello Joey นะครับ ก็เหมือนกับถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือการทักทายก็สวัสดีนั่นเองนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ แต่ภาษาอังกฤษก็เป็น Hello นะครับ Hello
สอง Good morning. Good afternoon. Good evening สามคำนี้
คำนี้อ่านดีๆนะครับ ไม่อ่านว่า good นะครับ good ต้อง good นะครับ อ่านสั้นๆ good morning good afternoon good evening นะครับ good evening ต้องสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ good นะครับ good good morning teacher อะไรไม่เอานะครับ ต้องบอกว่า good good สั้นๆนะครับ good morning good afternoon good evening นะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับ good morning สวัสดีตอนเช้า good afternoon สวัสดีตอนกลางวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันลงไป good evening นะครับ ตอนเย็นหลัง6โมงอะไรเงี้ยครับ ใช่หมดนะ โดยส่วนใหญ่เวลาตอนเช้าคุณครูก็จะมาบอกว่า good morning everybody นะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะครับ เด็กๆก็ จะสวัสดีตอนเช้าเหมือนกันก็ good morning เหมือนกันนะครับ เป็นการตอบรับนะครับ ให้ดูดีๆ เวลาเขาพูดอะไรมาควรตอบรับด้วยอะไรนะครับ เหมือนกัน Good morning จะตอบรับด้วย good morning นะครับ หลังจาก good morning เนี่ย ทักทายไปแล้วนะครับ เราจะมีถามว่าสบายดีไหมใช่ไหมครับ How are you นะครับ สบายดีไหม นะ
ปกติแล้วเราจะเคยเรียนคำว่า how are you นะคะ how are you เราเคยเรียนกันมา แต่นอกจาก how are you แล้ว how are you เป็นประโยคที่เราเคยเรียนกันมา แล้ว นอกจาก how are you แล้วยังมีประโยคอื่นอีก เช่น how are you doing? How's everything? How about you?
เขาบอกว่าเราเรียน How are you ใช่ไหมครับ ที่ถามว่าสบายดีไหมอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกตั้งหลายประโยคครับที่มีความหมายเดียวกันนะครับ How are you doing? How's everything? How about you นะครับ มีความหมายในทำนองเดียวกันก็คือถามว่าสบายดีไหมนั่นเองนะครับ นะ
ทั้ง 4 ประโยคนี้มีความหมายว่า คุณสบายดีหรือเปล่า คุณเป็นอย่างไรบ้าง ใช้สอบถามสารทุกข์สุขดิบ
เหมือนที่เขาบอกนะครับ สบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้าง คำเหล่านี้ใช้ถามสารทุกข์สุขดิบเราเองนั่นน่ะ สบายดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นะเวลาตอบตอบได้อะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ
ต่อไปเรามาดูคำตอบนะคะ ถ้าคำตอบสบายดีเราจะตอบอย่างไร
เขาบอกว่าถ้าสบายดีตอบอย่างไรนะครับ
I'm fine ฉันสบาย ดี
I'm fine สบาย ดี
I'm very well
I'm very well
ครูครับ
ฉันสบายดีมากๆ
ครูครับ
ครับ
I'm pretty fine
เรียนชั่วโมงเดียวยังครับ
ฉันสบายดี เลยทีเดียว Great thanks เยี่ยมเลยขอบคุณมาก
ครับ
ไอ้ครับ
ปิดไมค์ไปเลย ปิดไมค์ไปเลย
ถ้าไม่สบายควรจะตอบว่า
เขาบอกว่า I'm fine สบายดี I'm very well ดีมาก pretty fine ดีสบายดีมาก Great thanks ดีมากขอบคุณนะ
I don't feel well ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ครูครับคนเมื่อกี้เขาถามว่าเรียนชั่วโมงเดียวใช่ไหม ครับ
Not very well
ใช่ครับ
ไม่ดีเลย Not so good ไม่ค่อยดี
ดูแบบไม่ค่อยดีบ้างนะครับ I don't feel well ฉันรู้สึกไม่ดีอ่ะ Not very well not ก็บอกว่าไม่นะครับ ไม่ดีเลยนะ not so good ก็ไม่ดีนะครับ
หรือถ้าแย่มากๆ That's
ถ้าแย่มากๆ อย่างที่เขาบอกก็บอก that too bad โอ้โห มันแย่มากเลย not great ก็คือไม่ดีนะครับ
too bad แย่มากๆ Not great ไม่ดีเลย หรือถ้าเฉยๆ
หรือถ้าเฉยๆนะครับ so so เนี่ยที่เขาชอบพูดเนี่ยนะครับ so so เฉยๆ โอเค โอเค รู้สึกโอเคก็ไม่ดีไม่เลวนั่นเอง not too bad ก็มันไม่แย่นะครับ ดูนะครับ มันจะมีหลายระดับนะครับ เวลาตอบอ่ะ อันบนสุดก็คือดีนั่นเองนะครับ อันช่องที่2 I don't feel well ก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าแย่เลยก็อันที่3นะครับ that too bad กับ not great เนี่ยครับ แย่เลย แต่ถ้าเฉยๆ โอเคเนี่ยครับ so so โอเค not too bad นี่คือระดับกลางๆ ไม่ดีไม่เลวนั่นเองนะครับ
So so เช่น
ต่อไป ถ้าเขาถามด้วย how do you do สิ่งที่นักเรียนต้องตอบก็ตอบ how do you do เท่านั้นนะครับ นะ อันนี้เรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว how do you do เนี่ย
How do you do ใช้ทักทายบุคคลที่รู้จักกันครั้งแรก
ใช่
เวลาตอบ
How do you do เขาบอกว่าใช้กับบุคคลที่รู้จักเป็นครั้งแรกนะครับ นะ เวลาอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเขาบอกว่า มีสุวัฒน์กับสุดานะครับ ใช้ทักทายกัน Good evening สุดา Good evening สุวัฒน์ How are you ประโยคที่ถามบ่อยๆกันเลยครับ How are you? Fine, thank you. And you? Very well, thank you นะครับ อันนี้ได้กันอยู่แล้วเนาะง่ายๆนะครับ นะ
How do you do?
โอเค มาดูอันที่สอง ถ้าเรารู้จักกันเป็นครั้งแรกระหว่างโจอี้กับแมรี่นะครับ เราจะทักว่าอย่างไรนะ Good afternoon Mary. Good afternoon Joey นะครับ โจอี้บอกว่า How do you do? นะแมรี่ก็ต้องตอบว่า How do you do นะครับ นะ
โจอี้กับแมรี่รู้จักกันนะคะ ฉันสบายดีทีเดี
เหมือนกันนะครับ ประโยคที่สามเหมียวกับหม่องนะครับหม่องบอกว่า Good morning เหมียว Good morning หม่อง How's everything? I'm pretty fine. How's everything ก็คือสบายดีไหมนั่นเองครูบอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ I'm pretty fine ก็คือฉันสบายดีนะครับ ฉันสบายดีมาก
ยว
นี่ดูหน้านี้ให้ดีนะครับ 4 ประโยคแรกนะครับ How are you? How are you doing? How's everything? How about you? นะครับครูพูดไปแล้วว่าประโยคเหล่านี้นะครับ 4 อันนี้เป็นถามเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบอะครับ สบายดีไหมนะครับ การตอบนะครับ ควรจะอยู่ใน 4 อันบนเนี่ยครับ ที่เป็นเครื่องหมายปีกนกเนี่ยครับนะมันบอกอยู่แล้วว่าตอบในระดับดี ไม่ค่อยดี แย่แล้วก็เฉยๆนะครับ 4 ระดับนะ สุดท้าย How do you do ควรตอบด้วย How do you do แค่นั้นเองนะครับ นะ ไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวหน้านี้ครูแคปให้ มันอาจจะใช้ประโยชน์ได้นะ หน้านี้โอเค นะ ยากไหมเนี่ยเรื่องพวกนี้ ยากไหมครับเรื่องพวกนี้
ไม่ยากครับ
ทั้งหมด53 คนนะครับ
ยากค่ะหนูยังไม่เรียนเลยไม่ได้เรียนมาตั้งหลายอาทิตย์แล้ว
ยาก
ใช่ครับไม่ได้เรียนก็ ไปตามนะครับครูมีช่อง Facebook อยู่ เดี๋ยวส่งให้
ค่ะ
ครูคะ คือของพรณพัฒน์นะคะ จบไหม อ่ะ โอ้โหเด็ก
ปอตู้ไม่ทันอ่ะเขาไม่ได้เข้าเรียนทุกครั้งเลยเพราะว่าแม่เขาบอกว่าเข้าเรียนไม่ได้
ครับ
กล่องสองกล่อง
ดูย้อนหลังได้ครับครูก็สอนย้อนหลังตลอด
เน็ตกากครับผมเพิ่งเข้าครับ
ครูสอนย้อนหลังตลอดนะครับครูเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ย้อนหลังไปให้นะครับ ใครที่เข้ามาไม่ทันนะ เพราะว่าครูบันทึกไว้ตลอดนะ
ครับ ครับ
แป๊บนึงนะ เหมือนของครูจะค้าง
ครู
นะครับ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดเหมือนกันครับ
ครับ
ครูค่ะ
ขนจักรแร้ยาวมากเลย เฮ้ยใครจีบลูกเนี่ยได้จักรแร้
จีดาภาปิดไมค์ก่อนจีดาภาจีดาภา โอเคนะครับไมค์เขาช็อตนะครับไมค์จีดาภามันช็อต นะ ของครูก็ ค้างๆหน่อยนะครับ
ครูคะอยากถ่ายรูปค่ะ
อยากถ่ายรูปถ่ายไปทำไมครับครูถ่ายไปแล้ว
เพื่อความหล่อครับ
เก็บเอาไว้ค่ะ
ครูถ่ายไปแล้วครูถ่ายไปแล้วเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มเนาะ ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเครื่องครูค้าง นะครับ นะครับเดี๋ยวครูจะส่ง ลิงก์นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดวันนี้นะครับ
ใช่ไหมครับครู
ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัด5ข้อนะครับข้อที่1จะเป็นเขียนให้ถูกต้องนะครับอย่าลืมตัวเลขตัวใหญ่ด้วยนะใครเขียนผิดข้อนั้นจะผิดไปเลยนะครับแล้วอีก ข้อ2ถึงข้อ4นะครับจะเป็นข้อ2ถึงข้อ5จะเป็นเลือกตอบนะครับ หวังว่าจะทำกันได้นะครับ นะ ใครมีคำถามไหมครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้แหละครับ เรียนสั้นๆ ไม่ยาวนะครับ โอเคนะ
อ๋อ แบบฝึกหัด